วันนี้เมื่อปีที่แล้วบรรยากาศการชุมนุมของกลุ่มคนเสื้อแดงที่บริเวณสี่แยกราชประสงค์เป็นไปอย่างโศกเศร้า โดยแกนนำคนเสื้อแดงได้นิมนต์พระสงฆ์จำนวน 30 รูปมาทำพิธีสวดพระพุทธมนต์และรับบาตรจากผู้ชุมนุมเพื่อเป็นการอุทิศส่วนกุศลเนื่องในโอกาสครบรอบ 7 วันจากเหตุการณ์การปะทะกันระหว่างเจ้าหน้าที่และกลุ่มคนเสื้อแดงส่งผลให้คนเสื้อแดงเสียชีวิตเมื่อวันที่ 10 เมษายนที่ผ่านมา พร้อมกันนี้นายณัฐวุฒิใสยเกื้อเลขาธิการกลุ่มแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติหรือนปช.ได้พาญาติของนายจรูญฉายแม้นที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์ 10 เมษายนมาร่วมแถลงข่าวเพื่อเรียกร้องให้นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนายกรัฐมนตรีแสดงความรับผิดชอบโดยนางนงลักษณ์ฉายแม้นบุตรสาวเรียกร้องให้นายกรัฐมนตรีหยุดทำร้ายประชาชนเพราะความสูญเสียทั้งหมดจะตกอยู่กับญาติของผู้เสียชีวิต ด้านนายสุพรอัฏฐาวงศ์หรือแลมโบอีสานแกนนำนปช.เปิดเผยว่าแกนนำคนเสื้อแดงมีมติร่วมกันว่าจะมีการเคลื่อนทัพใหญ่ไปถนนสีลมเพื่อปิดธนาคารกรุงเทพสำนักงานใหญ่เพื่อเป็นการกดดันรัฐบาลให้แสดงความรับผิดชอบกับการใช้กำลังสลายการชุมนุมจนส่งผลให้คนเสื้อแดงเสียชีวิตเป็นจำนวนมาก ในขณะเดียวกันที่กองบัญชาการตำรวจนครบาลนายคารมพลทกลางทนายความผู้ได้รับมอบอำนาจจากแกนนำนปช.ที่ถูกออกหมายจับตามอำนาจของศูนย์อำนวยการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินหรือสอช.จำนวน 24 รายเดินทางเข้าพบพลตำรวจตรีอำนวยนิ่มมโนรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเพื่อขอเลื่อนวันเข้ารายงานตัวไปเป็นวันที่ 15 พฤษภาคมเวลา 10:30 น.เพื่อแสดงความจริงใจในการเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม สำหรับความเคลื่อนไหวของรัฐบาลนายสาธิตวงศ์หนองเตยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีแจกซีดีบันทึกภาพเหตุการณ์เมื่อวันที่ 10 เมษายนให้กับสื่อมวลชนจำนวน 100 แผ่นโดยบนแผ่นซีดีมีข้อความว่าใครฆ่าแดงตอนที่ 1 ซึ่งซีดีดังกล่าวเป็นการรวบรวมเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงในวันที่ 10 เมษายน 2553 จากการบันทึกภาพของนักข่าวทั้งในและต่างประเทศ พร้อมกันนี้เจ้าหน้าที่ได้แจ้งว่าได้มีการทำซีดีแจกจ่ายไปยังหน่วยงานราชการทั่วประเทศ เพื่อนำไปแจกจ่ายให้กับประชาชนจำนวน 500,000 แผ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทั้งหมดจะเห็นได้ว่ารัฐบาลพยายามสร้างความชอบธรรมในการสลายการชุมนุมของคนเสื้อแดง โดยพยายามโยนความผิดทั้งหมดให้กับชายชุดดำซึ่งทั้งหมดเป็นการกระทำที่สวนกับความรู้สึกของคนเสื้อแดงที่ต้องการให้นายกรัฐมนตรีแสดงความรับผิดชอบและต้องไม่ลืมว่าเมื่อ1 ปีที่ผ่านมารัฐบาลได้ทำกับคนเสื้อแดงไว้อย่างไรบ้าง ทีมข่าว DNN รายงาน